เห็นไหมครับด่วนที่ขบวนรถด่วนเจ็ดห้าครับมาแล้วครับ thn ครับ มาแล้ว หนึ่ง หนึ่งหกสี่ครับ เอ็ม ที เอส ครับ หนึ่งตัวสองสาม เอ ที อาร์ ครับ อ้าวแซงเราไปแล้ว เรายัง อ้าวมันแซงเราแล้ว มันแซงเราไปครึ่งขบวนแล้วอ้าวนี่ไงเราแซงแล้วเรานำแล้ว แล้วขบวนรถจากไอ้น้ำครับ นี่แซงไปแล้วแซงไปแล้ว ครับแซงแล้วครับ เราเรานำเราเรานำไปครึ่งแล้วครับกรุงเทพอุดรขบวนกรุงเทพอุดรธานีครับ โอ้โห ตอนนี้เรานำไปแล้วครับ บายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกสขหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่นะครับไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหกสี่ครับ อ่านี่ครับที่หยุดรถมันไม่จอดมันจะจอดแล้ว ไม่จอดเลย อ้าวแซงแล้วแซงแล้วอ้าวจอดฮะ เรานำไปแล้ว ขอบคุณคุณบุญญาวดีกดนิยมชัยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ